พี่เจฟขยับมาขยับมาพี่เจฟขยับมา
ลองพี่ไหนลองขึ้นก่อนลูก
พี่เจฟขยับมาไม่พี่ชมยืนไม่ได้
ลองขึ้นก่อน
มาขยับเก้าอี้มา
เอาลงให้เอาลงให้เอาไม้ลงเอาไม้ลง
มาขยับเก้าอี้มาขยับเก้าอี้มา
อ้าว
พี่ชมยืนไม่ได้ขยับเก้าอี้มาพี่ชมพี่ชมขยับเก้าอี้มา
ไม่
ไม่สูงเลยฝั่งโน้น
ถูกต้องไหม
อ๋อมันทำเป็น ทำตัวแทนหมู่บ้าน
งานฝั่งนู้นถ่ายด้วย
แม่ตรงนี้ตัวแทนหมู่บ้านเลย
แม่ขอเดินขอเดินขอเดินขอแม่ทีเดียว
สวัสดีค่ะ
ไอ้
เราไลฟ์ไงอ่ะ
ไลฟ์สิ
ไม่ได้เลย
อ่ะเกล เกลถืออันนี้ไหมลูกถืออันนี้ไหมลูกรักลารักนี่อันนี้สวยกว่านี่มีนี่ด้วย
เกลอย่าเชื่อเกล
ไปเร็ว
เกล เกลติดมาสีเขียวให้หน่อยอันเนี้ย มองไม่เห็นเถ้าแก่เลยค่ะ
แก่หาย
รถไฟหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวรถไม้ให้เดี๋ยวไม่เห็นเราเป็นเถ้าแก่วันนี้เราต้องสวย
พี่ออฟช่วยพี่ตีรถไฟหน่อยเดี๋ยวเขาเอาบล็อกมา
หลบดิหลบดิ
มารถไม่เป็นเลย ยังไม่มีลูก เดี๋ยวรถให้ฝั่งนี้ครับ
อันนี้ได้เนาะอันนี้
อันนั้นอาจจะได้แล้ว
อันนี้ของใครจะลงยากมากเลย
ฮัลโหล เสียงดัง
อันนี้ลงยังไงอ่ะ
อันนี้ลงยังไงอ่ะ
เอาออกนะงั้นอ่ะ
บล็อก ชมเอาบล็อกมาเสริมให้ อะไรนะ
จะมีบล็อกมาอีก
เห็นยัง
สามารถ
เห็นยัง
ได้ไหม เสริมนางใช่ไหม ไหวป่ะลูกมา
เกลมองกล้องหน่อยครับว่าได้ไหม bye bye หน่อยครับว่าหนูอยู่นี่
bye bye เปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนบล็อก
บล็อกมาอีกอัน
เดี๋ยวเอาขึ้นให้
ย้ายมาฝั่งนี้เลยยก
ทำไมอ่ะต่ำกว่าเดิม
ไม่ได้สูง
ไม่ได้เดี๋ยวน้องลง
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
น้องตกไม่ได้ รถไฟลงนั่นแหละดีแล้วอย่าให้เกลขึ้น
เดิมดีไหมอัน
อันเดิมมันสูงกว่า
อันเดิมดีกว่าไหม
ไม่อันเนี้ยตั้งอันเดิมดีกว่าได้ไหม
อันเดิมดีกว่าเนี้ย
อันเดิมดีกว่าครับเอา
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่
เอาอันนี้ออกเลย
เอาออกเลยได้ไหมพี่ชม
ใช่สูงไปมันสูงไป
ได้สูง
ได้
พอกันพอกัน
พอกัน
เอาเนี้ยเอาพี่ เจฟนั่งวันนี้พี่เจฟนั่งวันนี้
พอดีเลย
พี่เจฟนั่งวันนี้เลย
Happy birthday เลยเหรอ
โอ้ยจะบ้าตาย
เอาแจกยังอ่ะ
ไอ้
ตัวแทนนี่ ไม่เสียงแล้ว มีเสียงแล้ว
พร้อมนะคะ
Happy birthday เอาวันเกิด
Happy birthday to you วันเกิดใครอ่ะ
วันเกิดใครครับอุ้ยรู้ได้ยังไงอะคะ วันเกิดพี่ออฟวันเกิดลุงออฟ อวยพรหน่อย อวยพรลุงออฟหน่อย
น้องเอาเพลงเอาเพลง
โอเคโอเค
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
ตกแล้ว
แม่ชมพี่ชม
วันเกิด
วันนี้มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่แล้ว
ใช่ค่ะเถ้าแก่เกลค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ก็จริงๆก็ที่บ้านก็ทานกันอยู่แล้วค่ะก็ทั้งสามพี่น้องก็ทานกันอยู่แล้วค่ะก็ เข้าร้านสะดวกซื้อก็นั่นแหละค่ะหยิบตลอดค่ะแล้วก็คิดว่าทางคุณต๊อบทางเถ้าแก่น้อยก็คงจะแอบเห็นแหละว่าทานประจำค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะแม่
ไม่ได้นานเลยค่ะ
Day to you
To you ค่ะ สาบานได้เลยอะไร
สาบานได้เลยแล้วค่อยต้องเธอ
มาก่อนโอเค
อย่างเมื่อพี่ชมอย่างเมื่อกี้บนเวทีมีการสาธิตวิธีการทำเมนูจากสาหร่ายด้วยเป็นยังไงบ้างครับทำเมนูอะไรบ้างลูก
ทำข้าวปั้นใช่ไหมคะน้องทำข้าวปั้นช่วยคุณแม่ทำข้าวปั้น
อ่ะจริงๆนอกจากมันมีโลแล้วก็มีแบบว่าเป็น
มีผงโรยข้าวใช่ก็เป็น product ใหม่ล่าสุดค่ะ
จริงๆทำได้หลายเมนูไหมครับผม
ทำได้หลายเมนูค่ะก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่ว่าเด็กนะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ทานได้อย่างเมื่อกี้ที่คุณแม่พูดที่บนเวทีก็คือว่าเวลาทานเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบสไตล์เกาหลีด้วยใช่ไหมมีข้าวมีเนื้อย่างมีกิมจิแล้วก็แบบว่า เอาสาหร่ายแนมนิดนึงอร่อยดีค่ะ
อย่างข้าวปั้นนี่จะได้เห็นในเมนูกับครัวเยนหนิงบ้างไหมคะจะมีแบบไปแบบอะไรกัน
เออ
เมนูสาหร่าย
ไม่รู้ว่าจะมี collab หรือเปล่า อันนี้ต้องติดต่อไปทางบริษัทยาย KOL ติดต่อโฆษณา
ข้าวปั้นนี่ก็เป็นเมนูที่เกลชอบ
ใช่ก็เอาไปโรงเรียนด้วยค่ะก็บางทีก็จะเป็น ข้าวคลุกปลาทูแล้วก็ปั้นปั้นหยำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสาหร่ายค่ะก็เขาก็พกไปโรงเรียนทานเล่นที่โรงเรียน ค่ะ
เถ้าแก่มีอะไรจะพูดไหมคะเถ้าแก่
เชิญเถ้าแก่ขึ้นมาพูดเลยไหมคะ
อร่อยไหมเถ้าแก่แจกสาหร่ายหน่อยค่ะเถ้าแก่
ขนมอะไรคะ
บิ๊กโล
เกลขนมอะไร
แล้วนึงเถ้าแก่พักจิบน้ำก่อนพูดเยอะ
เกลชอบกินอะไร
เถ้าแก่ตกหลุมอากาศไปแล้ว
อยากให้พี่ชมฝากผลิตภัณฑ์วัคซีน
ใช่ค่ะก็โอ้โหซื้อง่ายมากเลยค่ะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะเชื่อว่า มีแทบจะทุกที่นะคะก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายแบบแผ่นนะ คะสาหร่ายอบนะมีทั้งรส original นะคะรส เกลือฮิมาลายันสีชมพูแล้วก็มีหลากหลายรสชาติเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ถืออยู่นี้ก็จะเป็นตัว Big Roll ค่ะ เขาก็จะแบบว่าม้วนๆมาเป็นแท่งๆแบบนี้เด็กเขาก็จะทานยำๆๆๆๆแบบนี้อันนี้ก็จะแบบกรอบๆนะคะอ๋อแล้วก็ที่ต้องฝากเลยตอนนี้ก็คือว่าที่แพ็ค
หน้าซอง เท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่หน้าซองเหมือนเราไหม
เถ้าแก่อยู่มีรูปเถ้าแก่อยู่ที่แพ็คด้วย
อ่านี่นี่นี่
แล้วก็มีบางเวอร์ชั่นก็จะมีคุณแม่ด้วยนะคะนี่
ซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่น
หาซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ
อ่ะ แล้วพี่ชมครับอย่างเวลาทำงานรับพรีเซนเตอร์นี้เราเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงให้เหมาะกับลูกเรา
ก็ เหมาะยังไงล่ะคะชมว่าคืออย่างแรกเลยก็ขอลูกค้าที่เข้าใจน้องอะไรเงี้ยเวลาเราคือนอกจากดู product แล้วนะว่ามันแบบว่ามันตรงกับ เดี๋ยวแม่ถือให้ มันพอที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์หรือว่าเขา present ได้ไงชมว่าส่วนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ scope of work แล้วก็ scope ของงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เรื่องของชั่วโมงการทำงานอะไรเงี้ยที่เราดูว่า มันสอดคล้องกับความเป็นเด็ก3 ขวบอะไรเงี้ยอย่างคุณต๊อบอย่างวันเนี้ยแกก็น่ารักนะคะก็คือไม่ได้ fix ไม่ได้อะไรอะแล้วก็รู้เข้าใจว่า เด็กมันจะมีอะไรที่บางอย่างมันควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอคนที่เข้าใจว่า อ๋ออยากได้ที่ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็
เราให้หรือเกลให้เลยไหม
แบบไม่ได้ต้องให้ทำอะไรที่มันอภินิหารแบบว่าอะไรขนาดนั้น
แต่อย่างบางทีธรรมชาติก็ธรรมชาติเกินไปหมายถึงว่าบางทีก็พูดคำอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นมีม
ใช่ใช่ค่ะมันก็คือเด็กอ่ะมันก็จะ feel ประมาณเนี้ยค่ะก็ซึ่งที่ผ่านมาก็เจอแต่ลูกค้าที่น่ารักและเข้าใจ
แล้วเวลาเรารับมาแต่ละอันเราถามเขายากไหมคะว่าอันนี้ต้องเป็นยังไงทำความเข้าใจเขา
คือไม่ได้พูดเยอะอะค่ะก็แค่จะเล่าให้อาจจะมีตอนนี้เขาเริ่มโตขึ้นละรู้เรื่องมากขึ้นก็อาจจะให้ detail เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนิดนึงเพราะว่าเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าต้องพูดอย่างนี้งี้งี้นะใส่หัวนะอะไรอย่างเงี้ยไม่คือไม่ใส่ข้อมูลเยอะแค่ให้เขาเข้าใจว่าวันนี้มาทำอะไร
อ่า
เราจะมีทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวเขางงอะแล้วเด็กเขาเครียด
อ่า อย่างบางทีหน้าเซตมีต่อรองไหมครับ ต่อรองว่าแม่เออแม่อันนี้ไม่ดีกว่าหรือว่าแม่อยากทำแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เห็นนะเขาก็จะอยากไปเล่นเขาก็จะอยากไปเล่นแต่อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าคืออะไรคือคนจัดอีเวนต์เข้าใจมีมุมให้เด็กเขาแบบว่าได้ทำอะไรได้เดินไปเดินมาแต่ก็ยังอยู่ในซีนยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววันนี้พรีเซนเตอร์วิ่งเข้าหาเยอะไหมพี่ชม
ค่ะ <laughs> ยังได้อีกค่ะ
แล้วหลักหัวจะหลดเท้านี่ยังเหลืออีก
<laughs> ยังได้อีกยังได้อีกค่ะ
แต่ปีนี้ก็น่าจะกวาดไปประมาณแบบ
หลาย
หลักร้อย
โอ้โห
ไปแล้ว
สมพรปากสมพรปากสาธุสาธุค่ะ ทุนการศึกษาค่ะ
เออแต่เห็นว่าบางพรีเซนเตอร์ไหนเข้ามาคือต้องใช้จริงก่อนถึงจะรับ
ก็ คือเด็กมันโกหกไม่ได้อ่ะ
เออเออ
ค่ะเด็ก
บางทีกลัวมีลูกหลุดคอนเซ็ปต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าเด็กมันบางทีก็เดาอารมณ์เขาไม่ได้เลยอะค่ะก็เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็คือว่าต้องให้มันอยู่ในไลฟ์สไตล์เราจริงๆอะมันต้องไม่ได้ฝืนนะเนาะ
อืมอย่างของกินวิ่งเข้าหาเยอะไหมครับเพราะว่าเวลาน้องกินทีทุกคนอยากกินตาม
ของกินก็มีบ้างอะมีบ้างมีบ้าง
อืม
ตัวน้องก็ยอมทำการบ้านตาม
หรือเราต้องมียื่นข้อเสนอไหมว่าถ้าหนูทำอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยว
อย่าง ก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างอย่างพวกวันที่ถ่าย TVC หรือว่าถ่ายภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชั่วโมงการทำงานมันจะยาวกว่าแบบนี้แล้วเขาก็จะอาจจะต้องใช้สมาธิเยอะอาจจะต้องอยู่ในเซตนานอาจจะต้องแบบอยู่กับที่นานๆหรือว่าทำอะไรที่มันซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะก็อาจจะต้องใช้ความอดทน อีก เลเวลหนึ่งจากอีเวนต์มันลักษณะงานมันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีต่อรองบ้างหรือว่ามีแบบ ติดสินบนอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างก็มีมีให้รางวัลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ติดสินบนกับให้รางวัลต้องเป็นอะไรครับที่เรารู้สึกว่าเอาอยู่
เขา request อะไรเป็นพิเศษ
เอ อ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเขาจะอยากได้อะไรอะไรเงี้ยอย่างแบบพี่
ข้าวเหนียวหมูฝอยเหรอ
acting coach ที่ใช้กันประจำอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่า อ๋อแบบเขาก็จะต้องมาสืบจากเราจากป้าว่าตอนนี้น้องอินอะไรน้องอยากได้อะไรอะไรเงี้ย
เกลได้อะไรเกลได้อะไร
ค่ะ
อุ้ยได้การ์ด
ตอนนี้เหรอคะ อย่างถ้าแบบเวลาเขาถ่ายโฆษณาเขาจะอยากได้นาฬิกา อยากได้นาฬิกา
สมาร์ทวอทชหรือว่า
อยากได้แต่ไม่เคยใส่เลยนะก็ใส่แค่วันนั้นแหละที่ได้
เมื่อกี้แม่ก็
แค่มันแบบมันรู้สึกโตมันรู้สึกเท่
เหมือนฉันมีอะไรอยู่ในมือ
ใช่ ไม่มีที่โรงเรียนไม่มีใครใส่
โอ้โห
เกลไม่ได้
พี่ชมอย่างเรื่องแบรนด์นางก็เหมือนจำได้ว่าอุ้ยตัวเอง
ที่
ใช
ที่อย่างวันนั้นนะพ่ลอยพูดผิด
ใช่ค่ะ
ที่ออกเสียงผิด
ค่ะ
ขนมให้พี่อีกไหม
ก็ออกเสียงผิดก็จะมี ใช่ เพราะว่าคือจริงๆ
แจกขนมเกลเก็บไปตลอดเลย
ต้องบอกว่าเดี๋ยว นางอาจจะมีโปรเจกต์ด้วยกันกับทางแบรนด์
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยเหมือน ทางแบรนด์ก็เหมือนแบบฝากแบบว่าให้มา เรียกว่าอะไรเหมือนให้ติวน้องว่าออกเสียงแบบนี้นะ
ให้ memory ให้ memory อ่ะ
ให้ memory เอาไว้เราก็จะบอกว่าก็จะบอกเขาว่าให้ออกเสียงแบบนี้เพราะว่าชื่อเนี้ยมันเหมือนแบบมันยังเป็นชื่อที่คนยังออกเสียงผิดเยอะบางทีเรายังพูดผิดพูดถูกเลยใช่ไหมคะ ก็เลยทีเนี้ยพอใครพูด ที่มันไม่ใช่เขาก็จะไปแก้
อืม
ว่ามันไม่ใช่ต้องเป็นแบบนี้
แสดงว่าความจำเป็นเลิศ
ก็เด็กอ่ะความจำเขาจะแบบ
แล้วเขาไม่ลืมเลยนะคะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเขาต้องรักษาสิทธิ์ของการเป็นพรีเซนเตอร์นั้นได้อย่างดีมาก
ใช่เขาจะ ก็เด็กอะเนาะเด็กเขาจะแบบเขาจะ ตรงๆอ่ะเขาจะซื่ออ่ะ
อย่างปีนี้แม่นับหรือยังคะว่าน้องแบบพรีเซนเตอร์เข้ามาทั้งหมดแล้วกี่ตัวเพราะว่าแบบ มันเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอคะ
ใช
รู้สึกว่ายังได้อีก
่
เดี๋ยวต้องยังไม่ทำลายสถิติที่แม่เคยทำไว้
ไม่แต่ถ้าวันหนึ่งเขาแม่ลูกแซงแม่อะ
ไม่เป็นไรเราก็เป็น
แม่กี่ชิ้น
มอมเจอร์
แม่กี่ชิ้นสถิติของแม่คือเท่าไหร่คะ
เออ
ปีนึงก็ต้องมี10กว่านะ
ลูกสาวเกิน
แจกใกล้แล้วนะ เรานับจ็อบเล็กจ็อบน้อยด้วยเหรอ
กับลูกเราก็ไม่เว้นนะ
แสดงไม่งั้นพี่ชมถามแสดงว่าค่าตัวนี่คือแบ่งแม่ลูกใช่ไหมถ้าเอาในแง่จริงแล้วว่า
เอาแบ่งแม่
หมายถึงว่าคนละส่วนกันไม่ได้แบบว่าเป็นแพ็กเกจ
คือ ก็มันมีคือมันเป็นผ่านบริษัทอะค่ะมันผ่านบริษัทอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นเรื่องของการจัดการรายได้อะเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ตกเป็นของเขาแหละใช่ไหมสมบัติทั้งหมดของแม่ก็สุดท้าย
แล้วอย่างพรีเซนเตอร์ค่าตัวพรีเซนเตอร์นี่ส่งตัวเองเรียนจบหรือยัง
จบถึงชั้นไหน
จบถึงชั้นไหน
high school ก่อนหรือว่าตอนนี้เข้า univer แล้วว่าไง
อยู่ที่ว่าจะเรียนอะไร
หรือว่าจะเรียนที่เดียวกับพี่สองคนที่อังกฤษ
โอ้ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปหรือเปล่า ค่ะ
พี่ชมถามเรื่องมีมหนึ่งเรื่องที่อุ้มมาแล้วเหมือนงอนแม่อยู่ แล้วพอเจอแบบว่าแขกผู้มีเกียรติยิ้มเป็นแบบแจกยิ้มเป็นยังไงบ้าง
มาจากไหน
มันเกิดได้ยังไงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนแบบว่า มันจะคล้ายๆมันจะ auto เนาะด้วยความที่โดนป้าสะกิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยไงว่าแบบว่า
เกลยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเจอแฟนคลับยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเจอคนนี้ bye bye เจอคนนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะแบบเหมือน auto
เป็น autopilot
ใช่ auto
แล้ววันนั้นเขางอนแม่เจี๊ยบมองอยู่
เอาจริงๆมาจำไม่ได้แล้วว่า งอนอะไร
เหมือนแบบเจรจากันอยู่
อาจจะใช่อาจจะกำลังจะ negotiate อะไรบางอย่างกันอยู่แล้วก็แบบว่าเม้งๆอยู่อะไรเงี้ย
แต่เขาสวิตช์เร็วมากนะคะคือพี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่มีแรง
ก็บอกแล้ว auto เหมือนไม่ทันได้คิด ได้ยินคำสั่งแล้วก็แบบ ไปก่อน
หลายคนถามว่าอยากไปเอามาจากไหน DNA เนี้ย
ชม
แม่รู้สึกยังไงบ้างเวลาเขาโชว์สปิริตในการแบบเก็บอาการ
ก็ดีค่ะแต่ว่าก็ต้องดูต่อไปก็คือชมก็ไม่กล้าแบบ โอ้ยลูกฉันมีสปิริตหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือตอนนี้เขาก็3 ขวบกว่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่า พอเขาโตขึ้นพอเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมากๆเขาก็อาจจะ ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยอย่างแบบ อย่างพี่สายเงี้ยพอเขาโตมาเขาก็ไม่ได้ชอบแบบเนี้ยมากอะไรเงี้ยจะไปบังคับให้ยิ้มหรือว่าให้เสิร์ฟอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือเขายังแบบ เขายังฟังเราอยู่เพราะว่า3 ขวบแล้วเขาก็ยังสนุกอยู่ค่ะ
คนก็แซวว่าเขาแยกแยะเรื่องส่วนตัว
อยู่บ้านเป็น
ก็ชาวเน็ตก็ว่าไป
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะ
กับการออกงาน
ก็เขาก็เป็นคนที่สีหน้าเขาแบบมันออกอยู่แล้วแต่ชมว่ามันก็เป็นเพราะว่าเด็กด้วยอ่ะเด็กเขาก็ไม่เก็บอ่ะ
เขางอนเรื่องอะไรเป็นพิเศษส่วนใหญ่แบบ
ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้หนังใจค่ะ
จริงๆมันถึง 20 บาทหรอ
ค่ะ
ขอนิดนึงนะ
10 บาท 10 บาทอ๋อได้สองอันได้สองอัน
ต่อไปต้องทำเป็นแบบเวทีแท่นขึ้นมาให้นางใช้นาง
ให้ข้างบน
เกลอันละ10 บาท
พี่ชมถามเรื่องที่คุณย่ากับคุณยายไปออกรายการเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตากันด้วย
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เทปนี้มันเป็นยังไงบ้างในฐานะพิธีกรลูกสะใภ้และลูกสาวด้วยมันต้องแบ่ง part ยังไง
ก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าจะแบ่งยังไงแต่จริงๆพอมันถึงเวลามานั่งมันก็เหมือนนั่งคุยชวนคุยเมาส์กันไปเรื่อยๆอะค่ะก็ปล่อยไหลแล้วบางทีก็มีตลกอะมีจังหวะนรกมีอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์
เออ เออ
เราคิดไหมคะว่าเราจะได้เห็น
ค่ะ
moment เขามานั่งซาบซึ้งอยู่หน้าจอทางบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
เกลมีลูกค้ามาอีกแล้ว
ก็คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอมันไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่ในรายการหรือว่าพอมันไม่ได้ถูกสคริปต์ขึ้นมาในชีวิตประจำวันเราบางทีก็ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันชมว่าจริงๆหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันแหละ
เอาแต่นี้ให้ของ
เรื่องใน คนในบ้านในครอบครัวในอะไรบางทีเราก็ไม่ได้มานั่งพูดเรื่องซึ้งๆกันหรือว่าไม่ได้แบบมานั่งแบบย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งนี้อะไรเงี้ยพอมันเป็นรายการมันก็แบบมันก็ เหมือนคุยกันไป
เสียง
เรื่อยๆแล้วบทสนทนามันก็พาไปอะไรเงี้ย
บางเรื่องเราคือรู้อยู่แล้วแต่บางเรื่องเราก็แบบเอ้ยไม่ทราบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนมากก็พอจะทราบใช่
แต่เราได้มีการบีบเขาทั้งคู่ก่อนไหมคะว่ามันจะมีประมาณนี้นะอะไรยังไง
โจทย์ต่อไปยากขอเป็นสี
ไม่ได้บีบเดี๋ยวมาเช็คเทปเอา
พี่ชมอีกเรื่อง วันเกิดพี่สายฟ้าโปรเจกต์สายฟ้าพายุที่แจก
ค่ะ
ที่ซอย อะไรนะ
อ๋อซอยร่วม
ซอยบ้านเก่าอะค่ะ
ซอยซอยร่วมซอยบ้าน
อ๋อค่ะ
เออ
เก่า
ซึ่งหลายคนรู้สึกแบบว่าอุ้ยทำทุกปีเลยขนาดย้ายบ้านไปแล้วก็
ค่ะ
ขนาดย้ายบ้านไปอยู่
ยังทำ
ค่ะ
ก็ยังแจกอยู่ก็ยังทำอยู่
ค่ะก็ย้ายไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขายที่นั่นเนาะแล้วก็เขาเกิดตรงนั้นไงคะเขาเกิดตรงนั้นก็ มันก็ผูกพันแหละเออผูกพันค่ะก็ถือว่าได้ คือเหมือนจะพูดยังไงอะเหมือนซอยบ้านอะมันก็เหมือนละแวก
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านใช่มันก็เป็นความคุ้นเคยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าได้ตอบแทนเขาเล็กๆน้อยๆด้วยอย่างเงี้ย
อย่างคนเห็นภาพคนก็บอกว่าดีใจที่เลือกไม่ผิดที่เป็นแฟนคลับบ้านนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เออพี่ชมรู้สึกไงว่าแบบหลายคนรู้สึกว่า
<laughs> ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ก็ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร
เหมือนเราก็ทำแบบความรู้สึกเราธรรมชาติเราอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วเถ้าแก่มาฝากผลิตภัณฑ์ค่ะ
เอาเท่าแก่มา
อ่ะเท่าแก่
แก่
เท่าแก่มาขายของหน่อยเท่า
ขึ้นมาฝาก
ถ้าเถ้าแก่ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่โอนอีกครึ่งนะคะ
แก่
ต้องแกมันจะขายขนม
พี่ตอบไม่โอนพี่ตอบ
อ่ะ เกลฝั่งนู้นมาขาย
ถ้าเถ้าแก่ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่โอนอีกครึ่งนะคะ
ขอซื้อหน่อยค่ะขอซื้อเท่าแก่หน่อยค่ะมาเร็ว
อุ้ยมีคนมาหามีคนมาหา
อ่ะเร็ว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 เออ
มาสวยมาก
มาซื้อหน่อยมาซื้อหน่อย
ขายของขายของขายของ
มาขายของขึ้นมาข้างบนก่อน
ขายของค่ะ
เอาขึ้นมาข้างบนก่อน
เพื่อน
ด้วย
รู้ไง
ฝั่งนู้นทำไม
แต่เถ้าแก่ขึ้นมาฝากของเร็ว
เท่าแก่ขึ้นมาฝากหน่อย
ขนมอยู่ปรุงขนมอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณค่ะเท่าแก่
เถ้าแก่ยุ่งมาก
เอาเท่าแก่ยุ่งมาก
ยุ่งค่ะจะทำตลาดหุ้นค่ะ
เอาอันนี้มาข้างบนหน่อยเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็น product เขามองไม่เห็น
ถ้าแก่ขึ้นมาข้างบนหน่อยลูก
เถ้าแก่ขอซื้อหน่อยเร็ว
เท่าแก่จ๋ามาอีกแล้วเท่าแก่จ๋า
มาแล้วครับเขาซื้อข้างบน
เถ้าแก่ซื้อเร็ว
ซื้อข้างบนซื้อข้างบน
มาขายตรงนี้มาขายตรงนี้
มาขายตรงนี้เร็วเอามาเร็ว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 
ขึ้นมา
เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ขายหน่อย
ไม่ได้กี่ซอง
ได้กี่ซอง
กี่ซอง
ได้กี่ซองแล้วไหนของอะ
เดี๋ยวเอาสาหร่ายให้เขาก่อนเอาสาหร่าย
ก่อน
ของไอ้ของ ของ ได้กี่ซอง มีแถมไหมมีแถมไหม
ไม่มี วันนี้
ไม่แถมเลยเหรอคะ
แจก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 
แจกเลยแถมหน่อยแถมเอาแถมขอบคุณมากน้ำใจดีมาก
ลงแล้วโอเคอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถึงจุดนี้นักข่าวต้องซื้อข่าว
ถ่ายรูป
ชมจ๋าต้องมีนะต้องมีนะ
ถ่ายรูปกลุ่มกันเลย
ชมต้องมีนะคะชมจ๋า
จำแบงค์ได้เอาเกลเกล
เกลมาแล้วลูกค้า
เอาเร็วเกล
เกลก่อน
เกล
ชมต้องมีนะ1 2 3
พี่ชมบอก เกล รวยรวยได้กี่อัน กี่อันเอาแถมมามามา กี่อันกี่อัน
ขายซื้อขายกันเมื่อกี้
เกลเกลมากี่อันลูก
ตลอดเอาแล้วแบงค์นี่หยิบ
กี่อัน
ยังไม่เห็นหน้าเถ้าแก่เลยวันนี้
รับเงิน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  รับเงิน
กี่บาท เกลอยู่นี่อยู่ลูก
ลุงตีให้20
แล้ววันเกิดลุงออฟให้กี่ซองวันเกิดลุงออฟให้กี่ซองครับ
นั่นแหละวนไปวน วนกันสิบรอบแล้ว
ไม่ไม่ไม่
แม่ชมขาแม่ชมขาก็เลย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เกลถ่ายกับแม่ด้วยเกล
เอาเกล
แม่ก่อนแม่ก่อนน้องเกล
ให้แม่อุ้มไหม
เกลมาถ่ายรูปกับแม่ก่อนลูก
ชมค่ะอุ้มน้องวางได้ไหมลูก
ไม่มี
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
เล่นแล้ว ปรุงรสอยู่ปรุงรสอยู่
ซื้อค่ะ
ถ่ายกับแม่ก่อนเร็ว1 2 3ยืน
ยืนก่อนค่ะลูก
ยืนรับ
วนเวียนค่ะ
เกลยืนเกลยืน
น้องเกลน้องเกลถ่ายภาพหน่อยลูก
แม่บอกว่าหนู
เกลจ๋าถ่ายรูป
คุณไม่ขออีกทีที่มันจะได้ใช้
ต้องอุ้มแหละต้อง
นี่แหละ
ชมชม
ขามัดเลย
เถ้าแก่ขา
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 เถ้าแก่ถือสาหร่ายแทน
เถ้าแก่เถ้าแก่เถ้าแก่
เถ้าแก่จ๋า
เถ้าแก่ถือ
ชมชมจ๋า
เก็บใส่กระเป๋า
ลูกค้าอยู่ตรงกลาง
ใส่กระเป๋า
ชมไปหลักไปก่อน
เกลจ๋า
อันนี้เถ้าแก่เถ้าแก่
เอา
ซื้อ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 
ถืออันนี้ก่อน
ไม่ไหวแล้ว เถ้าแก่ไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่ลูกค้าเยอะเกิน
เถ้าแก่เถ้าแก่เถ้าแก่ซื้อซื้อซื้อ
ชมมาตรง
เถ้าแก่
ชมตรงนี้นะ
เราขายสาหร่ายครับไม่ได้ขายเกลือ
ขอมองยาหน่อยครับขอมองแกเถ้าแก่หน่อย
โอเค
ไปไม่ถือก่อนถือถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
เอาลงนิดนึงนะครับ
น้องเกลน้องเกล
ครับ
เกลดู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 
เออขายเกลือ
ซื้อเกลือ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  เกลเกลซื้อเกลือ
น้องเกล
เกลอ่ะพี่ตีซื้อก็อ่ะซื้อเกลือซื้อเกลือ
ซื้อเกลือได้ไหมคะ
โอ้ยมันเปิดชุดแม่เดี๋ยวเปิดชุดแม่ซื้อเกลือซื้อเกลือ
เกลเกล
20 บาทซื้อเกลือ
ขอบคุณค่ะก่อน
เอาเกลือมาแลกสิลูกเอออ่ะซื้อเกลืออ่ะ
เอามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาเกลือปลอม
เกล เกลจ๋ามองกล้องลูกออฟนะลูกนะมองกล้องลูกออฟยิ้มลูกออฟหน่อยยิ้มกล้องลูกออฟโอ้ยวัน
อ่ะยิ้มยิ้มนิดนึงยิ้มนิดนึงค่ะน้องเกลยิ้มหน่อยค่ะ
เกลจ๋าเกลจ๋ามองลูกออฟอีกทีนึงลูก
เออ
เกลจ๋า
ซื้อขายกันสนุกเลยนะพวก
อุ้ยไปเอาร่มสีฟ้า ไปเอาร่มสีฟ้า ไปเอาร่มสีฟ้า
เอากล้องลูกออฟทีนึง
น้องเกล
เกลกล้องนี้กล้องนี้
เกลจ๋า
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยน้องเกลอ่ะสายตาสายตาอ้าว
ช่วยส่งด้วยนะคะ
เออได้เดี๋ยวส่งให้
ฝั่งนี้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 เกลจ๋า เกลจ๋าเกล
เกลขา
จ๋า
เกลขา
เกลมองทางนี้ค่ะ
เกลขาจะหน้าล้มแล้วจ้า
อ่ะกล้องนี้นะคะน้องเกล
เกลน้องเกลทางนี้ค่ะ
จ้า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 ยิ้มเลยยิ้มใช่ไหมยิ้ม
เกลยิ้มกันเกลยิ้มกัน
น้องเกลน้องเกลอยากให้อาหารพี่เขานะลูก ไม่ให้
เป็นอะไรครับ ไม่ใช่แมวค่ะ
แม่ค่ะ
ไม่แมว
หมูแดงหมูแดง
อ่ะพี่ชมพี่ชมแป๊บนึงสวยๆนิดนึงค่ะเออเอาสวยๆเลยค่ะอ่ะแป๊บนึงค่ะกดผิดกันพี่ชม
วันนี้ขอหนึ่งโชว์หน่อย
เกลขา
ไม่
อะไรนะ
โซดาป๊อปกันโซดาป๊อป
นี่ไงนี่ไงน้องเกลเลย
น้องเกล
แม่คะ
จะเอาจะเอา ไว้ สาลาย น้องเกลขอโซดาป๊อปหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
ร้องยังไง
อ๋อโอเค
เปิดที่เปิดที่เปิดโซดาป๊อป
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะพี่ไอ้ ไม่เพลงที่จะบอกให้ร้องเลย
พี่โอ๊ตจัดการ
แม่แล้วปกติป้าของเราเนี่ย
ปกติถ้าจะมางานจะให้นอนมาก่อน แต่วันนี้เวลามันแปลกๆใช่ไม่ได้นอน
เออน้องบอกไม่ได้นอน
ทำไมเรียกหมด
ตอนนี้แบบ
เป็นแบบผม
แล้วก็เริ่ม
ใช่ตุ๊บแล้วใช่
ทำอาหารตลอดเวลาแล้ว
อย่างงานเมื่อวานเนี่ยก็ต้องนอนมาก่อน
โอเค
นอน
อ่ะโอเคนะทุกคนเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
แม่ไปตรงนี้นะ
ไปแล้ว
อ่ะแม่ไป
เกล
เกลแม่ไปก่อนนะแม่ไปก่อนนะ
เกลมาแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เกลบ๊ายบายก่อน เกลแม่ไปแล้วนะ
แม่กลับแล้วแม่กลับแล้ว
See you again tomorrow. Bye bye ส่งจูบ ส่งจูบ
โซดาป๊อปโซดาป๊อป